นี่มากวนนี่น้ำมา นุ่ม
หนุ่มคนเก่ง มันจะกวาดเฮือนซอยน้ำครับ ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
นี่เอามาหนียายเฒ่า ไปก่อน
เออ หัดกวาดบ้านช่วยครับ โตแล้วครับ
ทุบไปเลยสิ ทุบไปเลย เออทุบไปเลย
เออกวาดดี
ทุบไปเลย เออ
ๆ เออแบบนั้นละลูก หูคว่ำคัก กวาดทุกวันเลยนะ อยู่โรงเรียนก็กวาดซุมื้อบ่ครับ มีเวรบ่ครับ มาอีก นี่ตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้ เดี๋ยวสิดาจะดูอุ๋งอิง พี่อุ๋งอิง
ดูดู ทำไมถึง
โอเค กวาดออกไป วิวสวยๆหน้าบ้านเรา นู่นแปลงดอกกระเจียว เสร็จยังครับ
หนุ่ยแฟมิลี่
เสร็จแล้ว เสร็จหรือยัง เสร็จแล้วเก็บไม้กวาด เอาไม้กวาดไปเก็บ ฝนตกอีกแล้วบ่ ฝนลิ่นอีกแล้ว โอเค เก่งมาก เยี่ยม บ๊ายบาย สวัสดีครับ